ครับนมัสการองค์หลวงตาครับ ผมผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานี ในนามของศิษยานุศิษย์ แล้วก็ในนามของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี นะครับได้ตระหนักสำนึกในเมตตาขององค์หลวงตา นะครับที่ได้สงเคราะห์โลก ที่ได้ช่วยชาติ ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มาโดยตลอดนะครับได้สำนึกในพระเมตตาขององค์หลวงตา นะครับวันนี้จึงได้มาถวาย เพื่อขอ ให้องค์หลวงตามีธาตุขันธ์แข็งแรง แล้วก็อยู่120 ปีขึ้นไป นะครับโรงพยาบาลที่หลวงตา ได้มอบให้กับพี่น้องชาวอุดรธานีเป็นตึก10 ชั้น มูลค่าถึง200 กว่าล้านนั้น งานก่อสร้างตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความรวดเร็ว นะครับเสาเข็มก็เสร็จแล้วฐานรากกำลังจะขึ้น เราก็จะเร่งให้เสร็จโดยเร็วที่สุดครับองค์หลวงตาครับ ขอให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงครับ
พอใจไป ในจุดสงฆ์อาภามันไปถึงไหนแล้วอะไรเหรอ จุดสงฆ์อาภา มันไปถึงไหนแล้วเรานี่เรา
ฐานชั้นล่างแล้วเจ้าค่ะ
เหรอ
ฐานชั้นล่างแล้วนะเจ้าค่ะ ที่ท่านผู้ว่ากราบเรียนน่ะ
เหรอ เหรอ มันไม่ไปดูงานเรางานของงาน
ก็งานมันก็เกินจากที่ทำสัญญาน่ะหลวงตา
เหรอ
คือมันเกินไปอีกตั้งเกือบ 10% น่ะ
เออ
คืองานมันเร็วขึ้นนะคะ
เออ เร็วกว่า
เร็ว
มันก็คือ ตรงบางอุดร ตอนเท่าไหร่ ตรง10 ชั้นหรือไง
10 ชั้นเจ้าค่ะ
กลับมาก็200 ล้านเลย
200 ล้าน
นั่น มัน200 ล้าน เคยไปสร้างให้หลังหนึ่งสองชั้น
หลังแรก2 ชั้น ให้2 ชั้นตึกอุบัติเหตุ แล้วเขามาขอเพิ่มพอดีสถาปนิกเขาบอกเพิ่มเติม คานมันรับไม่ไหว ก็เลยได้แค่นั้น
เป็นสองชั้น เพราะนั้นเป็นตึกอุบัติเหตุ พอมาขอสองชั้นเราก็ให้สองชั้น เราให้ไปแล้วไม่นานเดี๋ยวมาขออีก ขอเป็นสามชั้น เราเลยติดต่อ ให้ ถามดูทางสถาปนิก คือเขาคำนวณการทานน้ำหนัก ของตึกชั้นนั้นนะเขาบอกเขาไม่ได้เขาบอกเขากำหนดเท่าไหร่ เราจะลงได้สองชั้น แล้วก็สามชั้นนะ
ครับ
เป็นสามชั้น
ไปตั้งชื่อตึกเมตตามหาคุณ
เห
ตึกอุบัติเหตุที่หลวงตาให้เนี่ย
รอ
ชื่อตึกเมตตามหาคุณ กราบเรียนนะอันนี้ของ โสภาอุสันโน4 กอง 8,000 บาท พระลูกชาย1 กอง 2,000 บาทรวม2 คน 10,000 บาท มีพระป่าหน้าศาลาครับ 11,552 บาท ครับ ทองคำหลวงตาได้ 11,929 กิโลกรัมครับ
ทองคำ
ครับ
ทองคำที่พาพี่น้องไหนหามา เวลานี้ได้แล้ว 11,929 กิโล
ครับ
ส่วนเงินราชได้10,214,600แล้วอันนี้ล่ะ ที่เป็นค่าป่ายอดเงิน
ชั้น
1,038,000ฮะ
สร้างตึก10 ชั้นน่ะ ตั้งงบไว้200 ล้านบาท
โอ้นี่นะ
ได้138 ล้าน 956 บาท คิดเป็นกองก็ 69,045 กอง
ค่อยคืบไป ค่อยคืบไปเรื่อยๆเราก็ไม่มีกำลัง หมุนทางโน้นทางนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะ คือหมุนก็ไม่ทัน หมุนไปเพื่อทางนั้นเพื่อทางนี้เพื่อทางนี้ มันก็8 โมง ออกต้องไปถึง8 โมงแต่เมื่อวานไปไหนนะ เมื่อวาน
ไปวัดป่าสุทธาวาสครับ ครับ
คือตามปกติมันจะไม่ว่าง ส่วนมากไปส่งของ ตามโรงพยาบาลต่างๆวันนี้ไปโรงนี้วันนั้นไปโรงนั้นเรื่อยๆ ไปโรงไหนก็ตามเรามอบให้โรงละ 20,000 20,000 ทุกโรงนะ วันนี้ไปโรงนี้วันนั้นไปโรงนั้น มอบเงินให้โรงละ 20,000 20,000 นี่ กำลังจะ8 โมงตั้ง5 นาที
แยกแล้วก็ไปเข้าบัญชีชื่อหลวงตา ที่อุดร2 แห่ง สองธนาคารกรุงเทพ1 ธนาคาร แยกใส่ชื่อหลวงตาพระป่าเนี่ย
ชื่อ
ใส่ชื่อหลวงตาเนี่ยพระป่า ไอ้ 84,000 กองเนี่ยครับ
อ๋อ
มีงบประมาณ200 ล้านตึก10 ชั้นเนี่ยครับ
สำหรับเราเองไม่มีนะเงินไม่มี ออกนอกหมดเลย ไม่เคยมีเงิน เป็นก้อนไม่มี ออกตลอด เพราะเราไม่เคยคิดเรื่องสั่งสมเก็บให้เป็นก้อนเพื่ออะไรต่ออะไร เราเพื่อปัจจุบัน ที่มันเดือดร้อนกันอยู่ทั่วหน้านะนั่นแหละเพื่อปัจจุบันเรื่อยไปเลย โอ้ยเหนื่อย ลุกก็จะไม่ขึ้นนะเขาอ่อนตัวนี้ มันอ่อนไปทุกอย่างแล้ว เขาอ่อนอะไรอ่อนไปหมดจะเดินไม่ได้
หลวงพ่อเจ้าขา
คุณพงศกร คุณพรประจง เลาหาวิเชียร ถวายปัจจัย 10,000 ประจำเดือนพฤษภาคม บูชาธรรมรักษาธาตุขันธ์สุวิมลอินทปันตี 1,500 ครูบาอมรจากครูร้อยก้อนสร้างโรงพยาบาล 1,000 เจ้าค่ะ
พอใจพอใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คงมาอีก
ฮะ
หลายร้อยกองนะคะจากกรุงเทพ
อะไร
เป็นความหวังพรุ่งนี้ว่าจะมาอีกหลายร้อยกอง เ
ทราบได้ไง
ขาหวังเอาไว้เพราะว่าเขาคงได้รับแจ้งไว้แล้ว
เขาหวังไว้โอ้ยหวังน้อยไปเราหวังมากกว่านั้น ไม่เห็นได้วะ หวังอะไรลมๆแรงๆนั่นร้อยกองท่านี้ร้อยกอง เอาปัจจุบันสิมาปัจจุบันเอาปัจจุบันเลย เอาปัจจุบันช่วยปัจจุบันตลอด เหนื่อยวันหนึ่งไปรถก็เหนื่อย ไปรถนี่นอนไปนะเหนื่อยหน่อย
ครับ
ไปถึงที่ก็ลุกขึ้น จัดการอะไรก็อะไรแล้วกลับอย่างนั้นทุกวันทุกวัน <coughs> ไปส่งโรงพยาบาลต่างๆ <coughs> วันนี้ไม่ได้ขาดนะ ส่งของส่งตลอด <coughs> ของในวันนี้ออกหมดเลยไม่ให้อยู่ ออกช่วยเหลือผู้ยากจนเข็นใจ ไปตามโรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลไหนขัดข้องมาก ก็ ส่งให้เรื่อยๆไปอย่างนั้น เรานะไม่หวังอะไรแล้วล่ะเราพูดจริงๆนะ <coughs> พูดให้เต็มความสัตย์ความจริงในหัวใจ เราพอทุกอย่างแล้วในโลกทั้งสามนี้พอหมด ปล่อยวางโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรจะยึดจะถือภายในจิตใจ มีแต่ความเมตตาครอบไว้เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรมาที่เพิ่งออกหมด ไม่มีเหลือละ ถ้าความเมตตาสงสาร มันนี่ก็ให้พอแล้วออกไปแล้วนี่กำลัง8 โมง <coughs> อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโน ตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลา
สาธุ
เอาละที่ไปแล้วนะไปละไปสุตวาส
วัดป่าสุวัฒาวาสครับ
ไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นดูตลอดนะ ไปสุตวาสดูตลอด แล้วพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น เสียท่านก็มาเสียที่นั่น วัดที่ก็เป็นวัดท่านกับหลวงปู่เสานะสร้างขึ้นวัดป่า สุทธาวาสเนี่ย แล้วท่านก็เกี่ยวข้องตลอดมา นี่เวลาเสียท่านก็มาเสียที่วัดสุทธาวาส พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านเร่งให้เอามา จากหนองผือแล้วก็บอกว่าออกจากนี้ไปหนองผือ ไปตายสกลนครท่านสั่งอย่างนั้นเลย คือสกลนครเขามีตลาด แถวนี้ไม่มีตลาดจะเดือดร้อนแก่สัตว์ทั้งหลายมากท่านว่างั้น เราตายคนเดียวแต่สัตว์ทั้งหลายจะเดือดร้อนกับเรามากมาย เพราะงั้นจึงไปที่สกลนคร เขามีตลาดจะแบ่งเบากันบ้างท่านว่างั้นนะท่านสั่งเลยนะ ไปก็ไปพักบ้านผู้ไม่กี่วันก็ออกไปเลยพอไปถึงสุทธาวาสในคืนวันนั้นก็ท่านก็เสียพอดีเลย ฉีดยานอนหลับให้ จากบ้านผู้ถึงวัดสุทธาวาสฉีดยานอนหลับให้
เที่ยงคืน ท่านตื่นมาประมาณเที่ยงคืนว่าตื่นที่สุทธาวาสประมาณเที่ยงคืน
นั่นแหละพอยาพิษยาหมดท่านก็ฟื้นขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมาแล้วเพราะท่านสั่งเด็ดขาดนี่นะ เรียกว่าคำพูดเช่นนี้เคลื่อนไม่ได้ว่างั้นเลย แบบนี้ให้คือท่านแสดงเหตุผลให้ทราบหมด แล้วก็ไปนี่บอกว่าจะไปตายสุทธาวาสว่างั้น งั้นพอไปถึง บ้านผู้ท่านก็เร่งใหญ่เลย ไปพักอยู่นั้น ก็หลายวันอยู่ ท่านก็เร่งเลยตอนเช้าก็รถเขาก็มารับพอดี ฉีดยานอนหลับให้ท่านแล้วก็ไป พอไปถึง6 ทุ่ม พิษยาก็ จางไปจางไปแล้วท่านตื่นขึ้นมาก็ ทีนี้ท่านไม่พูดอะไรเลยนะ ท่านพูดตั้งแต่ออกเดินทางเสร็จแล้วให้ฉีดยานอนหลับให้ พอตื่นขึ้นมาท่านก็ดูนั่นดูนี่ ดูสถานที่อยู่อะไรว่าแน่นอน ว่าเป็นจุดที่ท่านต้องไป จากนั้นมาท่านก็สงบอารมณ์สักครู่หนึ่ง ประมาณสัก10 นาที สงบเงียบเลยนะ พอไปถึงดูทุกทิศทุกทาง เรียบร้อยแล้วมาถึงแล้วท่านก็สงบ ประมาณสัก10 นาทีจากนั้นก็ตื่นตื่นตื่นนี่ก็เตรียมแล้วนะเตรียมไปละ เตรียมเรื่อยๆแล้วไปเลย เป็นอย่างนั้นนะ ท่านพูดเลยว่าอายุท่านตายอายุ80ท่านบอกงั้นนะบอกไว้เลยเจ้า อายุ80นี้ตายนะ นี่พอก้าวเข้าถึง80พอดีไข้ปั๊บเข้ามาเลย มันก็บอกเลยนี่ละเริ่มต้นแล้ว อายุ80กับ ป่วยคราวนี้จะเข้าเขตเดียวกันนะก็เป็นจริงๆ ท่านบอกว่าไม่หาย เอายาเทวดามาใส่ก็ไม่หายเลย จะถึงจุดของมันในไข้เที่ยวนี้เป็นจริงๆนะ ไม่หาย จนถึงจุดไปเลย เมื่อว่า คือเขาว่า เราจึงดูดดื่มตลอดนะ ไปกี่ครั้งก็ได้วันหนึ่งวันหนึ่ง มันเป็นรูปกับจิตใจที่ดึงดูด เราไปที่ไหนกำหนดดูคือก่อนจะไปไหนก็กำหนดซะก่อน ถ้ามันจืดชืด เรื่องรู้เหตุผล เรื่องความจืดชืดกับความดูดดื่มสมควรแล้วไปเลย สำหรับสุทธาวาสดูดดื่มตลอด มีพ่อแม่คงจะงานไปมรณภาพอยู่ที่นั่น แบบ8:07พอดีอะเราก็เคยไปทุกวันขนาดนั้น พระเจ้าก็รู้เมื่อ หรือจะพวกปุ๋ยเขาเอาว่าเทให้ละให้ รถใส่เข้าไปใส่เข้าไปเนี่ย ให้มีปุ๋ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไร หมดละไปละ อ๋อมันยุ่งยากเลยนะ